ครับ สวัสดีตอนเย็นครับ นี่สวัสดีเจ้าของสวนด้วยนี่ ปู่แกเป็นเจ้าของสวน เป็นปู่ย่าตายายนั่นแหละ บ้านใกล้ๆ มันมีหลายอย่างเนาะปู่เนาะ
ไปดู ทางนี้มึงดูแล้วมันสิ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย นี่ น้ำพอนี่
น้ำไม่พอหรอกเว้ย
เอาแต่ว่ารถเบนซ์
รถ 2 วัน 3 วันเต็มทีเดียว
จ้ะ โอ้ นี่มังคุด มีมังคุดด้วย
นี่ทุกอย่างอะ อย่างละต้นสองต้น
จ้ะ หิวอะไรก็ปลูก
ปลูกมะปรางมะปราง
มีมะพร้าว
ไว้วะ
อันนี้อะไร ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ยังไม่หน่วย
ยังไม่หน่วย ต้นใหญ่แต่ก่อนหน่วยเอง
อ๋อ น้ำมันไม่พอหรอกอะ
อ้าว ไม่ใช่
มีขี้เหล็ก มี โอ้ มังคุดก็หลายต้นครับ มีลิ้นจี่ มีส้มโอ
มันรวยรายหมดแล้ว มันตายแล้วเหรอ แค่อายุ 25 ปีเนาะ
ส้มโอก็มี โอ้ อันนี้นึกว่าแต่ คิดว่าอะไรนะ ปูที่ภาคใต้นะ ของอะไร สะตอ <laughs> นึกว่าต้นสะตอ
ไม่ใช่หรอก
ต้นอะราง <laughs> มันเหมือนกันมากเลยนี่ เหมือนสะตอมากเลยต้นนี้
คือกันนั่นแหละ
คล้ายๆ สะตอ เขาเรียกต้นอะราง บ้านผมอะราง ไม่ใช่น้องพ่อนะที่เรียกอะรางนะ <laughs> ต้นอะราง นี่มะม่วง คือว่าหิวอะไรก็ปลูก แกบอกว่ายังไง ปลูก แกปลูกหลายอย่างเลย ปลูกมาในสวนนี่ นี่เจ้าของสวนแกยืน มีมะพร้าว มะม่วงอะไร ต้นไหนปู่ต้นใหญ่
ลืมชื่อจะว่าไอ้อะบองก็ได้
เออ
หลงหมดเลยแหละ
ต้นอะไรเนาะ
ถามอย่างโน้น
ไอ้ที่มะเลือ มะดันนี่
ไม่ใช่ ใช่
ต้นอะไร มะกอกน้ำ
ไม่ใช่ หลงชื่อคิดหาไม่เห็น
โอ้
มันก็มะไฟเงาะ
มะไฟเงาะก็มี ต้นกระหาด ต้น มี อันนี้ยางโดน โด่ง ยางโดน
พันไว้
ยางโดนก็เหมือนยางนา คล้ายๆ กัน แต่ว่าต้นก็ตรงงามคือกันนี่
แต่ว่าที่ดีกว่ายางนาเว้ย
จ้ะ
เนื้อมันละเอียด
ไอ้มอดก็ไม่เจาะ
มอดก็ไม่เจาะ สีจน
นี่มะไฟครับนี่ แกปลูกมะไฟในสวน ปลูกมันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มันหลายอย่างที่นี่มันเหมือนโบราณแต่ก่อนนะครับ คือหิวอะไรก็ปลูก ปลูกมะพร้าวใหญ่ มะพร้าวต้นสูงๆ แล้วก็ปลูกมะไฟข้างล่างนี่ครับ ดกมากครับนี่ นี่
แต่ว่าน้ำมันไม่พอ
มะไฟดกแต่น้ำไม่พอครับน้ำสระแกก็พอนะ แม่นมะไฟนี่ปลูกให้ไอ้ ละไมนะโอ้ มะไฟด้วยเนาะ อันนี้มะไฟ โอ้ดกดีจริงๆครับมะไฟนี่เต็มต้นเลย นี่
โอ้ยเงาะมันตายมันตายว่านึกว่าจะกินไม่ได้
นี่โอ้ มะไฟก็ดก
เงาะเนี่ยมันรวยรอบปีนี้
มันมีหลายต้นปีนี้เงาะไม่ติดไม่หน่วย นี่มะไฟโห ดกมากเลยมะไฟ
อันนั้นกระดกไอ้นี่ทั้งนี้ก็
ดก 3-4 ต้นอันนี้เงาะ ไม่หน่วย
เงาะสองต้นตายแล้ว
มันเจอแรง
เดี๋ยวแรงกู
เจอแรงมากก็มี ส้มโอนี่พันธุ์อะไร ส้มโอพันธุ์
พันขาวใหญ่เบื้องพัน
ขาวใหญ่พันธุ์ส้มโอทองดีด้วยนี่
ทองดีทองดีตายแล้ว
ขาวอะไร
พันขาวใหญ่
ขาวใหญ่ มะไฟเงาะ ลิ้นจี่ โอ้ มี นี่ นี่ ดูมะไฟต้นนี้ก็ดกครับนี่โอ้ หน่วยเต็มเลยนี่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  เดี๋ยวผมซูมไม่เห็นเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอันนี้แกกำลังปั๊มน้ำใส่เพราะว่ามันแรงมันไม่ตก นี่ นี่ครับ มะไฟ
ลองดูว่า
เดี๋ยวผมจะชิมดูว่ามันจะหวานเท่าไหร่ ปิดจมูกด้วย ก็หวานอยู่ครับ มะไฟหวานอยู่ คือว่ายัง ไม่สุกเต็มที่ครับยังไม่งอมบ้านผมก็เรียกว่ามันยังไม่งอม ยังไม่สุก เนี่ย หน่วยเต็มต้นเลยตั้งหลายต้นโอ้ นี่หน่วยตั้งแต่โคนเลย ตัวนี้ยังเขียวอยู่ครับข้างล่าง
น้ำมันไม่พอ
หน่วยเต็มเลยโอ้ สบายดี มาเดินป่าแบบนี้ชอบธรรมชาตินี่หลังบ้านแก มี ต้นไม้หลายอย่าง
มีที่เลี้ยงอีกเนาะ
<laughs> ได้เนาะปู
ไอ้นี่นี่ไปนี่ก็ไอ้
เลี้ยงอึ่ง อันนี้ไอ้ เต่าร่าง
ร่าง
นี่ หน่วยมัน
โดนหวายก็มีหน่วย
เดี๋ยวมาดูหวาย หวายก็หน่วยนะครับนี่หวายหน่วย นี่หวายป่านี่เพราะง่ายครับตัวนี้ เอาเม็ดไป โรยไว้ในกระถางหน่วยมันนี่ นี่ครับ กินก็หวานหวานดีครับหน่วยหวาย นี่ เอาเม็ดไปหวานไปโรยนี่งอกดีครับตัวนี้ เป็นหวายป่า กินยอดขมแกงอร่อย แกงอ่อมแกง
แกมังกรก็
อันนี้ก็แก้วมังกรพึ่งรัด นี่แก้วมังกรไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ผมก็จำชื่อไม่ได้ พันธุ์แก้วมังกรก็มีหลายพันธุ์ มีขนุนมี โอ้ นี่ก็กินได้นะครับเตาร่างนี่ ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ผมก็เห็นอยู่ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ากินได้นะมั้ง แต่บ้านผมเขาเรียกเตาร่างยอดจะแข็งเหมือนมะพร้าวได้ครับ แต่ว่าเป็นไม้ประดับ เป็นไม้ประดับก็ได้ปลูกตามที่สาธารณะ ผมไปทำงานอยู่กรุงเทพก็เห็นอยู่ เพราะว่าผมเคยไปทำอยู่ กับบริษัทอยู่ที่สามโคก แถว สวนพริกไทยนั่นแหละปทุมธานี ไปอยู่หลายบ่อนอยู่ ไปอยู่พระอินทร์อยู่ทำงานอยู่โรงงาน อยู่ตรง มินิแบร์ เป็นผู้ช่วยประกอบ <laughs> ท่อครับเจ้าประกอบท่อน้ำท่อแก๊สท่อลมท่อไฟ อยู่ในโรงงาน
ก็แรงพูดก็เลยดูอะ
พัก อยู่ตรงในหมู่บ้านเปรมฤทัยนั่นแหละ เคยไป เดินประกอบท่ออยู่ รถไฟใต้ดินในแถวสุทธิสารครับก็น่าก็ไปทำอยู่
น้ำมันไม่พอใช้หรอก
น้ำไม่พอใช้นี่น้ำมันก็
แต่ว่าเขาก็รู้อยู่ว่าเนาะ
จ้ะ มันต้องได้น้ำจากห้วยแล้วก็เอามา
ต้นนู้นมึงไปดูแล้วนี่ต้องไป
อย่าง
จากนี้
นี่มะม่วงก็หล่นส้มโอ
มัน
มันแรงครับ มันก็
เป็นโรค
เป็นโรค เหมือนคล้ายๆเชื้อรา มันถูกแรง นี่สระน้ำแต่ว่าน้ำก็ไม่ชื่นพอนะครับน้ำเพราะ
พอใช้หรอ
ปั๊มหลายๆมันก็แห้ง
ตัดตรงนั้นแหละ
นี่เป็นสวนโอ้ต้นกระหาด กระหาดที่ คนแก่ปู่ย่าตายายเอาไปกินกับหมากเคี่ยวหมาก ได้โอ้มีต้น หน่วยมันก็กินได้นะครับกระหาดนี่ ลูกมันเหลืองๆนี่มันหล่นมาเต็มเลยนี่ นี่มันก็จะหวานเปรี้ยวๆออก
ไม่เคยได้เต่านะเลย
จ้ะ
ไม่เคยได้เต่านี่
จะเอามาทำไมมาปล่อย
ปล่อยไว้
มันหล่นมา นี่ลูกกระหาดครับ
แล้วเนี่ยมันไอ้นั่นมันก็กินเองเต่า
นี่ มันหล่นมาบี้หมดเลย
นกมันกิน เลี้ยงนกนะ
นี่มีกระรอกไหมปู่มาอยู่ไหมกระรอก
นกสองตัว
อ๋อกระรอกมาอยู่สองตัวในสวนแก
นี่นะตานี่นะ
นี่สระแกนี่น้ำไม่พอใช้หรอก น้ำแห้งเยอะเลย
ลบไปตั้งครึ่งกลัวแล้วนี่
มันลึกเท่าไรปู่ลึกไหม
ก็แค่นี้แหละน้ำ
แค่อก ประมาณสัก อยู่สักเม็ด
ประมาณสักเม็ดแหละน้ำ
ถ้าจะปั้มให้แห้งก็ปลาไม่มีที่อยู่อีกแกเลี้ยงปลาด้วย ปลาก็หลายอยู่นี่โอ้สระก็ ถึงมี2 งานสระ
ประมาณ2 งาน
ประมาณ2 งานครับสระ แต่ว่าฝั่งมันก็ทำประโยชน์ได้มีน้ำพอได้ พอแต่ อาศัยช่วงไม่มีฝนครับให้พืช ที่แกปลูกมันอยู่ได้ ประมาณ2 งานครับสระ แต่ว่าน้ำก็แห้งไปเยอะ ดูมาไฟนี่ โอ้ ดกเต็มต้นเลยต้นนี้ต้นใหญ่ด้วยมะไฟดก โอ้ ขายได้หลายพันเดี๋ยวนี้ถ้าขาย
ยังไม่ได้ขายแต่น้องเขายังไม่สุก
มันยังไม่สุกแกก็เลยยังไม่เก็บ โอ้ ดกมากครับแต่ละกิ่งนี่
ต้องรู้
โอ้ มันหลายหลายกิโลอยู่นี่แต่ละต้นนี่สุกเว้ย
แต่ว่ามันแรงพูด
ดกแต่มันแรงรสชาติมันก็ไม่ค่อยนะ
ค่อยแซ่บหรอก
รสชาติมันก็จะ ไม่ค่อยหวานจัด เพราะว่ามันแรง คือมันไม่อิ่มน้ำมาไฟมันไม่เต็มที่มันความชื้นไม่พอ โอ้ดกครับ เตาร่างนี่ระบาดเนาะ
โอ้ระบาดเอาไว้น่ะ
จ้ะ
ทีนี้ไอ้นี่ก็ต้องกำจัดออกเบื้องนั้น
จ้ะ มันอันนี้กี่ปีแล้วมาไฟที่ปลูกนี่
ประมาณ10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีโอ้ ผมใหญ่ต้นใหญ่ครับ อันนั้นริมจีต้นใหญ่ต้นใหญ่นะ
ปีก็มี
ปีที่แล้วก็หน่วย มีอะไรมายมชิดมายม
คิดยงคิดก็มี
มายมชิดกับหน่วย เก็บขายทุกปี
เก็บอิสระเก็บเหลือ
จ้ะเพิ่งจะหยุดเก็บเพิ่งจะละเก็บ เพราะว่าหน่วยหลายของแก
ได้นี่เย่นี่ นี่ หวานดีแต่ว่ายากด้วย
อ๋อ มันเป็นอากาศถ้าเป็นเงาะคือจะหน่วยเร็วกว่าเนาะเงาะ
เงาะก็ ท่านเงาะหวานอีกแหละ หวานเงาะโรงเรียนนี่นะ
จ้ะ มีเงาะโรงเรียนกับหน่วย เคยได้กินอยู่แกว่าหวานดี ปลูกเพราะว่า
ใหญ่ๆด้วยลูก
จ้ะลูกใหญ่ มะพร้าวนี่ไม่ค่อยหน่วยนี่
ไม่หน่วยดอกสุดแล้ว
มะพร้าวมันสุดยอดมันสูง
มันตั้งแต่25 ปี
25 ปีแล้วต้นมะพร้าวนี่
จนทุกวันนี้ก็ 50 กว่าปีแล้ว
25 ปี 30 จ้ะ
จนสุดยอดละ
โอ้ตั้งแต่อายุปู
25 ปีละ
25 ปีมะพร้าว50 กว่าปี
คนจน
กินเจียว
อายุเจ้าของจน 74 77เลยเหรอ
60 กว่า 70 77 ปีแล้วแกปลูกโอ้มะพร้าวนี่นานมาก โอ้สูงกันนู่น มะพร้าวนี่50 ปี
ยางนี่เอามาปลูกยางมาลองเอามาปลูกดู ยายพอตัดแล้วเดี๋ยว
ไปเลยไม่ต้องปลูกเนาะปลูก
ไม่ต้อง
มันจะเกิดเองแล้วมันมี
เปิดเองเลย
จ้ะ
ไอ้หมูนี่นี่เอามาขวไว้ เอาไว้ ทีนี้มันมีต้นอยู่ตรงโน้นต้นหนึ่ง
จ้ะ
หน่วยที่นี่ก็นกมันมา กินมันมากินแล้วมาจับขี่ใส่ขี่ใส่ก็
จ้ะมันงอกเองมันเลย
เอาไว้ก็เต็มไหนเต็มเลยหมด
จ้ะ ทีนี้มันจะขยายพันธุ์เองครับถ้ามันหน่วยมีเม็ดมีอะไรหล่นแล้วก็งอกเต็มไปหมดเลยนี่อะไรต่ออะไรมี ไม้พยุงไม้ แต้วว่าอะไรข้าแต้
แต่
ข้าแต้มีไม้ไผ่อะไรมาจูนี่นะตัวนะ โอมาจู ไผ่มาจู
แล้วก็ไอ้นี่ไอ้
อันนี้กฤษณานี่
ปริศนาเนาะ
โอ้อันนี้ต้นกฤษณา
ต้นไปว่าต้นใหญ่ว่า
ไม้หอมโอ้ที่เขาเรียกไม้หอมนะอ๋อนี่กฤษณาครับไอ้ที่เขาเจาะทำสารทำไม้หอม ทำน้ำหอมทำอะไรนะต้นของแกใหญ่อยู่นู่นต้นใหญ่มีอยู่
ใหญ่
เดี๋ยวผมไปถ่ายเห็น
ไปดูไปเดินไปดูต้นละ
ตรงนี้ก็สับปะรด ติดแกก็ใส่สปริงเกอร์ของแกอยู่มีสับปะรดปลูก โอ้ของกิน คิดว่าอยู่ในนี่100 กว่าอย่างแหละ หิวอะไรก็ปลูกลงปลูกลงปลูกมานี่ต้นใหญ่ครับนี่ ต้นหอมต้นไม้หอมกฤษณาครับต้นกฤษณา
ยางด้วย
ต้นสูงจนโอ้ไม่รู้ว่าทำน้ำหอมได้ยัง อันนี้ก็ต้นยาง นี่ ยางก็ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวผมโอบให้ดู อุ๊บ โอ้ โอบกันไม่รอบใหญ่